มาตรฐาน หลังจาก ออกกำลังกาย 2 ชั่วโมงแล้วก็ ขอคุยหน่อย เศรษฐกิจแย่มากๆช่วงนี้นะครับ บอกตรงว่าเราถอยไม่ได้จริงๆมันดึงให้เราสู้ มันดึงให้คนงานทำงานทุกคนต้องลงสนาม ไม่ดิ้นรนไม่สู้กับใครแล้วครับ สู้กับตัวเองเนี่ยแหละ นะครับ ฉะนั้น เราต้อง คิด วางแผนให้รอบคอบนะครับ ไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพอะไร คิดสิว่ามันจะเดินหน้ายังไง เราทำงานประจำทุกวัน มันจะก้าวไปทางไหน ทิศทางมันเป็นยังไง คิด วางแผน ทุกอาชีพทุกประกอบการเล็กใหญ่ ผมเชื่อว่า มันบังคับให้เราลงสนามสู้ เศรษฐกิจรอบนี้ ผมบอกว่าหนัก เราบอกว่าเราหนัก แต่เรายังโชคดีกว่าหลายประเทศ หลายคนบนโลกใบนี้ ต้องคิดอย่างนี้ครับว่า ในเมื่อลงสนามสู้ ถ้าเรามีสติปัญญา เรารักษาตัวเอง ให้ร่างกายแข็งแรงสุขภาพดีนะครับ เราก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับ ยึดหลัก สุขภาพและใจเราให้เข้มแข็งเข้าไว้นะครับ ฝึกเป็นคน อดทน หมั่นเพียรขยันอยู่กับตัวเองให้ได้ นั่นแหละ คือเราเริ่มชนะไปครึ่งหนึ่งแล้ว แล้วเรื่องเกมในสนามการต่อสู้ การทำงาน การทำธุรกิจ เราก็มาว่าอีกหนึ่ง ไม่มีใครชนะตลอด และไม่มีใครแพ้ตลอด เกมเปิดให้ทุกคน ที่อยู่บนโลกใบนี้ แต่สำคัญที่สุดตัวเราเนี่ยสิครับ เราแข็งแรงพอไหม เราพร้อมที่จะลงสนามกับคนอื่นไหม อันนี้สำคัญที่สุด ฝากให้คิด อยู่กับตัวเองให้ได้ มีน้อยเราก็ประหยัด มีมากเราก็ประหยัด นั่นแหละคือหนทางรอดนะครับ สุดๆแล้วประเทศไทย